สวัสดีครับ มาตรฐานงานก่อสร้างนะครับ วันนี้เรามาตรวจ
โครงเคร่าฝ้าครับ
โครงเคร่าฝ้าภายใน
ใช่
มีทั้งหมดกี่ข้อ
5 ข้อครับ 5 ข้อ
5 ข้อมีอะไรบ้าง
หลักๆเลยก็คือโครงเคร่าเรื่องของระยะซอยระยะโครงเมนระยะ
โอเค
ห้อยลวดอะไรเงี้ยครับ
โอเค2 ดูได้
การยึดโครงเคร่าก็คือเรื่องของพวกการใช้พุกการใช้สกรูการใช้ตะปู
ตร
ถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
วจหมดเลย ข้อ3
เรื่องของระดับครับ
ความสูง
ใช่ว่าสูงจากพื้นเท่าไหร่ถูกหรือเปล่า
อ๋อโอเคอันนี้เป็นตรวจหลังนะเมื่อกี้ลืมบอก
ใช่เป็นตรวจหลัง
ตรวจหลังก็คือทำเสร็จแล้วเข้าไปตรวจ
ใช่ครับข้อ4ก็เรื่องของความสะอาดก่อนที่จะเข้างานอื่นเนี่ยเราก็จะให้ทำความสะอาดก่อน
ข้อ5
ปริมาณวัสดุเหลือใช้
โอเค
ซึ่งจริงๆอันนี้เป็นข้อดีของเรา
เหลือเยอะไม่ดีดิ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเหลือเราจะได้โยกไปใช้ไซต์อื่นไงเราจะได้รู้ว่ามันเหลือหรือมันขาด
จริงเหรอ อ๋อโอเคโอเคงั้นพร้อมเดี๋ยวเข้าไปตรวจเลยนะ
ครับ
ลุยฮะ เนี่ยเหรอโครงเคร่านี่เหรอ
นี่แหละโครงเคร่า
เขาเรียกโครงเคร่าเหรอ
ก็คือพวกซีไลน์พวกฉาก ทำโครงฝ้า
สีลายฉาก อ่าฮะ จริงๆก็ต้องตรวจทุกห้องใช่ไหม
ตรวจทุกห้องครับ
โอเคอันนี้ไปพาไปเล่าห้องอ้าวพี่ตุ้นวันนี้ฮะ วันนี้เป็นคนโดนตรวจนะเพราะว่าคนที่จะต้องตรวจไปไหนโฟร์แมนเราไปไหน
ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย
นอนพักอยู่
ครับ
พี่ตุลเป็น site N ก็เลยต้องมาดูแลแทน
ใช่
พี่ต่อก็เลยมาตรวจพี่ตุลแทนวันนี้
ข้อหนึ่งก็คือเรื่องระยะครับระยะโครงเคร่ามันจะมีตัวซอยก็คือตัวซอย แล้วก็ตัวเมน
ตัว
ตัวซอยเนี่ยมาตรฐานเราจะไม่เกิน40เซนครับ
ตัวซอย
นี่40 เซน
จะไม่เกิน 40เซน
ใช่ครับ
โอเค
ส่วนเมนเนี่ยเมตร20
เมน
ไม่เกินแต่ส่วนใหญ่เราจะทำให้ที่80นะครับ เนี่ย75เอง
ดีหรือไม่ดี
ดีกว่าแข็งแรงกว่า
อ๋อ ยิ่งถี่ยิ่งดี
ใช่แต่จริงๆมาตรฐานไม่เกินเมตร20แต่เราใส่ที่เนี่ย75เห็นเลย
โอเคมันเป็นเพราะว่าห้องนี้ด้วยใช่ไหม เพราะว่า
ก็มีส่วนครับเพราะว่าถ้ามันใส่กลางมันก็จะเกินเมตร20ก็เลยต้องใส่เป็น2เส้นมีข้อหนึ่งก็คือเรื่องของลวดแต่มันยึดโครงอยู่แล้วมันผ่านอยู่แล้ว
ระยะของ
ลวดก็คือไม่เกินเมตร20
ลวด
ใช่ลวดเนี่ยตัวเนี้ย
ข้อ2
เรื่องการยึดสกรูยึดพุก
การยึด
นี่อันนี้ไม่ผ่านแล้วแน่นอน
เรียบร้อย
ยึดไม่ครบนี่อันนี้ก็ไม่ได้ยึดนี่เห็นป่ะมันต้องยึด
เรียบร้อย ต้องยึดทุกอันใช่ไหม
ใช่ น่ะเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ได้ยึดเห็นไหม
ที่มองด้วยตานี่ไม่มีเลยนะเนี่ย
ใช่มียึดแค่ไม่กี่ตัวเองนะ
เอาแล้ว แต่นี่คือเขาทำเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จ
โอเคแต่เราก็มาตรวจก่อน
ใช่ใช่
เนี่ย <laughs> ตรวจหลังคือจริงๆต้องคือให้เขาเสร็จก่อนแล้วค่อยมาตรวจถูกไหมแต่เผอิญวันนี้เราเข้ามาพอดีตรวจซะเลย
ใช่ใช่ใช่
เป็นความรู้ครับเป็นความรู้ก็คือต้องยึดทุกตัวนะครับมีอะไรอีกครับ
ครับ อันนี้ไม่ผ่านแล้วข้อ2
ข้อ2ไม่ผ่าน
ข้อ3ก็จะเป็นเรื่องของระดับ
ระดับความสูงเหรอ
ใช่
โอเค อันนี้ต้องดูจากแบบไหม
ฝ้าเรา2เมตร80ครับ
หลังนี้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้2 เมตร 88ซึ่งเดี๋ยวจะมีกระเบื้องอีก5เซนก็คือ2เมตร 83มีแผ่นฝ้าอีกประมาณเซนหนึ่ง2เมตร82
2 เมตร โอ้ โอเค โอเคก็ถูกต้องตามแบบของเราที่2เมตร80
ใช่ ใช่มากกว่า
อันนี้ มากกว่าด้วยบ้านเขาก็ยกสูงขึ้น2 เซนข้อ3นะครับอันนี้คือระดับฝ้าผ่าน
ใช่ครับ ไปดูทุกห้อง
มันเป็นไปได้ไหมที่ห้องหนึ่งระดับได้ห้องหนึ่งระดับไม่ได้
มีโอกาสเป็นไปได้
มีโอกาสเป็นไปได้เพราะโครงมันทำแยกกัน
อ๋อมันไม่ได้เชื่อมถึงกันหมด
แต่เราจะมีเส้นระดับ
โอเค
ซึ่ง skim ทับไปแล้ว ไม่เห็นแล้ว
อ๋อตอนที่ใส่โครงนี่คือยังไม่ได้ skim
<laughs> ยังไม่ได้ skim ใช่
ก็จะเห็นเส้นระดับ
มีห้องไหนยังไม่ได้ skim ไหมไม่มี skim หมดแล้วน่าจะเห็น นี่ มีเห็นอยู่จางๆเส้นระดับ
อะไรอ่ะ เป็นระดับที่วัดจากอะไรถึงอะไร
ระดับอ้างอิงใช้คำว่าระดับอ้างอิง
นี่มันขีดมันอยู่ตรงกลาง
เส้นนี้ของทุกเส้นจะต้องเท่ากันเพราะว่าเราใช้เลเซอร์ยิงแล้วก็เอาเนี้ย
แต่เส้นมันอยู่ อ่ะ
อ้างอิงจุดหนึ่ง แล้วแปลว่าทุกจุดจะต้องเท่ากันอันนี้จะเป็นเส้นอ้างอิง
อ๋อ คือมันจะมีขีดอย่างนี้อยู่รอบบ้านเลย
ใช่ทุกเสาเลย
แล้วเราก็วัดจากขีดนี้ขึ้นไป
ใช่
โอเค
เพราะว่าพื้นมันวัดไม่ได้จริงๆมันวัดที่พื้นไม่ได้เพราะพื้นเราเทเป็นโครงสร้างไว้มันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้
อ๋อ
เราก็เลยใช้เส้นนี้ถ่ายรอบบ้านเลย
อ่า
เพื่อเอาเส้นนี้เป็นหลักฝ้าจะต้องเท่ากับเส้นนี้จริงๆมีทุกมุมครับแต่อันนี้มัน
เข้าใจ อ่ะ
skim ทับไปแล้วไม่เห็นแล้ว
พอที่ขึ้นโครงเสร็จก็คือจบแล้วไงเราก็รู้ระดับของฝ้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือข้อ3นะระดับ
ข้อสี่ก็จะมีไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าช่างก็ยังทำงานอยู่เดี๋ยวพาไปดูอย่างเงี้ยอย่างเช่นห้องนู้น
ความสะอาด อ่ะ ไปดูไอ้ที่ว่าสกปรกนี่มันจะสกปรกจากอะไร
เศษเขายังไม่ได้เคลียร์ออกเขาจบงานเขาจะต้องเคลียร์ออกให้เรานี่ไง
ไหนอ่ะ อ๋อ
เศษซีไลน์เศษฝ้า
อันนี้ฝ้าภายนอกเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะมีห้องเมื่อกี้มีโครงซีไลน์
ใช
วางอยู่เต็มเลยเขาต้องเก็บให้หมด
่ ใช่
โอเค
เรื่องของความสะอาด
อันนี้เขายังทำไม่เสร็จ เห็นว่าห้องนี้ก็เหมือนกันคือยังยึดไม่ครบทุกอัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเขามายึดอีกทีนึง อันนี้เหมือนยึดเฉพาะขอบไว้ก่อน
ใช่
โครงการยังไม่ได้ยึดข้อ4ความสะอาดข้อ5
ก็เป็นเรื่องของวัสดุ
ที่เหลือ
ใช่
จะเหลือก็คง
เหลือหรือเกินเนี่ยอย่างเงี้ยเมื่อเช้า ช่างแจ้งแล้วว่าไม่พอซีไลน์ของ ฝ้าลงจากรถยังไม่ได้สั่ง
ขาด
ขาดเดี๋ยวต้องสั่งเพิ่ม
แต่เรื่องการตรวจหลังเนี่ยจริงๆก็คือทำให้ทำเสร็จทั้งหมดอะแล้วค่อยมาตรวจอีกที
อืม
มันควรจะเหลือไม่เยอะ
ใช่
ตามหลักถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาไว้เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาตรวจกันอีกทีวันนี้ให้เป็นความรู้ไว้ว่าการตรวจแม้แต่ โครงเข้าโครงที่เป็นฝ้าก็ยังมีมาตรฐาน อ่ะเรียบร้อยจริงๆยังไม่ถึงเวลาตรวจนะแต่เปิดวันนี้ลูกค้าเขาขอเข้ามาดูบ้านเราก็เลยมาแล้วก็ตรวจซะเลยก็ได้ดูไว้
จะได้รู้ตัวจะได้รู้ตัว
<laughs> ว่า5ข้อเนี่ยที่เราตรวจแม้แต่เห็นไหมคือเรื่องฝ้ามันอาจจะเป็นบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะแต่มันก็มีการตรวจให้ถูกต้องตามมาตรฐาน
มันมีผลนะถ้าติดระยะห่างหรือว่าห่างเกินอะไรเงี้ย เคยสังเกตไหมบางบ้านเวลาเราปิดประตูแล้วฝ้ามันจะมีเสียงกึ่งกึ่ง
เหรอ
ลมมันดันแล้วฝ้าไม่แข็งแรงไง
อ๋อ
มันก็เลยขยับ แล้วขอบฝ้าก็จะแตก
เนี่ยเห็นไหมพอพูดถึงเคสด้วยว่าแบบถ้าไม่ตรวจให้ดีเนี่ยมีปัญหานะ
มีผลมีผล
ทีหลังก็ มันก็กวนจิตใจเรานะจริงๆพวกการยึดน็อตอะไรก็เลยสำคัญหมดต้องยึดให้ครบทุกตัว
ใช่ ใช่
ก็ฝากไว้นะครับมาตรฐานงานก่อสร้างนะครับเป็นงานตรวจโครงเคร่าฝ้าภายในนะครับตรวจหลังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านครับ Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณขอบคุณครับ